สวัสดีค่ะ เจอกับครูพิมพ์ค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ คลิปนี้เจอกันเป็นคลิปที่สิบเก้าแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านนะคะ คลิปที่แล้วคุณครูให้เราทำในสมุดใช่ไหมคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่สิบเจ็ดข้อที่สี่ถึงข้อที่หก คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยค่ะ เราไปดูเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สิบหก สี่สิบ และเจ็ดสิบสอง เราจะต้องหาตัวประกอบของสามจำนวนนี้ค่ะ มีอะไรบ้างคูณกันเราได้สิบหก สี่คูณสี่ สี่คูณสี่เป็นสิบหกใช่ไหมคะ สามารถแยกตัวประกอบได้อีกไหมคะ สี่ แยกได้นะคะ แยกจนกว่าจะไม่มีตัวอะไรแยกได้แล้วนะคะ สี่คูณสี่ก็คือสองคูณสอง สองคูณสอง สรุปได้ว่าตัวประกอบของสิบหกก็จะมีสองคูณกันสี่ครั้งนั่นเองค่ะ เรามาดูสี่สิบเลยค่ะ มีอะไรบ้างคูณกันเราได้สี่สิบ เราก็ต้องแยกตัวประกอบให้เหลือน้อยที่สุด ห้ามเหลือเยอะนะคะ แยกจนกว่าที่จะไม่มีอะไรแยกได้นะคะ การแยกตัวประกอบที่สมบูรณ์ ถ้าหนูแยกมาไม่หมด หนูก็ทำไม่ถูกนะคะ มีอะไรบ้างคูณกันแล้วได้สี่สิบ สี่คูณสิบค่ะ สี่คูณสิบเป็นสี่สิบนะคะ สี่สามารถแยกตัวประกอบได้อีกก็คือสองคูณสอง สิบล่ะคะ ก็คือสองคูณห้าค่ะ หมดแล้วนะคะ สี่สิบก็จะมีสองคูณกันสามครั้ง แล้วก็คูณห้าหนึ่งครั้งค่ะ เขียนลงไปนะคะ เรามาดูค่ะ เจ็ดสิบสอง มีอะไรบ้างคูณกันเราได้เจ็ดสิบสอง แปดคูณเก้าใช่ไหมคะ แปดคูณเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง แปดสามารถแยกตัวประกอบได้อีกค่ะ ก็คือสี่คูณสองเป็นแปด เก้าล่ะคะ สามารถแยกได้อีกก็คือสามคูณสามค่ะ นั่นก็คือสี่ค่ะ เราก็ต้องแยกสี่ออกมาก็คืออะไรคะ สองคูณสองค่ะ สรุปได้ว่าตัวประกอบของเจ็ดสิบสองนะคะ ก็จะมีสองคูณกันสามครั้งค่ะ แล้วก็สามคูณกันสองครั้งค่ะ ดังนั้นค่ะ หอรมของ สิบหก สี่สิบ และเจ็ดสิบสอง คืออะไรคะ มีอะไรบ้างที่เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม มีสองคูณกันสามครั้งเหมือนกันค่ะ ดังนั้นหอรมอของ สิบหก สี่สิบ และ เจ็ดสิบสอง ก็คือ สอง คูณกัน สาม ครั้งเป็นเท่าไหร่คะ สอง คูณ สอง เป็น สี่ สี่ คูณ สอง เป็น แปด หอรมอก็จะเป็น แปด ค่ะ ตอบ แปด เป็นเลขไทยนะคะ เราไปดูข้อที่ ห้า กันเลยค่ะ หาหอรมอของ ยี่สิบสอง สามสิบแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อนี้ มีหนึ่งจำนวนค่ะที่เป็นจำนวนเฉพาะก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะจำไว้นะคะ ถ้ามีจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะ เป็นจำนวนเฉพาะ หนูไม่ต้องไปแยกอะไรมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามีจำนวนใดจำนวนหนึ่งนั้นเป็นจำนวนเฉพาะให้ตอบหนึ่งเท่านั้นค่ะ เพราะว่าจำนวนเฉพาะมีเฉพาะตัวของเขาที่คูณกันใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็จะตอบหนึ่งค่ะ เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เรามาดูข้อที่หกกันเลยค่ะ ข้อที่หกนะคะ หาหอรมอของ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ค่ะ มีอะไรบ้างคูณกัน แล้วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เราจะแยกไปทีละตัวเลยนะคะ ก็จะเป็น หก คูณกับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ หก คูณ ยี่สิบเอ็ด ให้หนูเอาแม่สูตรคูณขึ้นมาดูด้วย หก สามารถแยกตัวประกอบได้อีกก็คือ สอง คูณ สาม ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ก็สามารถแยกได้อีกนะคะ ก็คือ สาม คูณ เจ็ด ค่ะ ก็จะเขียนลงไป สอง คูณ สาม คูณ สาม คูณ เจ็ด ค่ะ นี่คือตัวประกอบของ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ เราไปดูของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มีอะไรบ้างคะ คูณกัน สิบสอง คูณ สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ สิบสอง ก็สามารถแยกได้อีกก็คือ หก คูณเท่าไหร่คะ หก คูณ สอง ค่ะ สิบสอง ตัวนี้ก็สามารถแยกได้อีกนะคะ ก็คือ หก คูณ สอง เหมือนกันค่ะ หก ก็สามารถแยกได้อีกนะคะ ก็คือ สาม คูณ สอง ค่ะ สอง ตัวนี้ไม่สามารถแยกได้ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็เขียนเหมือนเดิม หก ก็คือ สาม คูณ สอง ค่ะ สอง ไม่สามารถแยกหนูก็เขียนเหมือนเดิม สรุปได้ว่าก็จะเป็น สอง คูณ สาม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  นะคะ ต่อไปเราจะมาหาหอรมอของ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กันค่ะ มีอะไรบ้าง คูณกันแล้วได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ก็คือ สิบแปด คูณ เก้า นั่นเองค่ะ สิบแปด คูณกับ เก้า นะคะ เราจะมาแยกตัวประกอบของ สิบแปด แล้วก็ เก้า กันค่ะ มีอะไรคูณกันแล้วได้ สิบแปด บ้างคะ หก คูณ สาม ค่ะ เก้า ล่ะคะ แยกออกมาก็คือ สาม คูณ สาม ค่ะ มีอะไรแยกได้อีกก็คือ หก นั่นเอง สองคูณสามค่ะ ที่เหลือแยกไม่ได้หนูก็เขียนลงเหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้ก็คือ สองคูณสาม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 ค่ะ ตัวประกอบของหนึ่งร้อยหกสิบสองก็จะเป็นสองคูณสามคูณสามคูณสามเรามาดูค่ะ หอรมอของ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยหกสิบสอง คืออะไรคะ มีอะไรที่เหมือนกัน มีสองคูณ มีสองคูณสามคูณสามใช่ไหมคะ ที่เหมือนกัน สองคูณสามคูณสาม สองคูณสามคูณสาม อ่า ได้แล้วก็คือสองคูณสามแล้วก็คูณสามค่ะ สองคูณสาม เป็นเท่าไหร่คะ สอง สาม เป็นหกค่ะ หก สาม เป็นเท่าไหร่ เป็นสิบแปดค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ สิบแปด นะคะ ตอบ สิบแปด เป็นเลขไทยค่ะ วันนี้คุณครูมีการบ้านด้วยนะคะ การบ้านนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเก้า หนูลองทำดูนะ แยกตัวประกอบให้แยกจนกว่าที่ไม่มีอะไรจะแยกได้นะคะ น้อยที่สุดก็คือสองค่ะ ห้ามเอาหนึ่งนะคะ แยกมาเรื่อยๆ แยกให้หมด เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ